ทำไมเธอถึงใจร้ายกับฉัน ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป หาใคร ห้ามเท่าไรตัวเธอยิ่งไปจากฉัน บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
สุดยอด
สุดยอด
บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าชีวิตเนี่ยเศร้าท้อหรือเครียดฟังเพลงผมได้ครับตอนนี้คือ
ที่ไหนครับติดตามได้ที่ไหน
มีในจุกครับผมแล้วก็ใน YouTube นะครับของผมเองแจ็คแฟนฉันนะครับภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็รายการพี่ออนวันที่6ปุ๊บก็ MV ผมเนี่ยอาจจะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เลยครับผม
นี่
ฝากผลงานของแจ็คด้วยนะครับ
เพลงของผมเนี่ยเป็นเพลงช้าเพราะว่าผมออกตามเพื่อนผมเนี่ยเพลงตอนนี้ยอดวิวเกือบ20 ล้านวิวแล้ว
คนนี้เนาะ
ชี
ชื่ออะไรฮะ
นิสัยรวยครับนิสัยรวย
นิสัยรวยครับชื่อเพลงครับ
เล่าเรื่องซิงเกิลนี้หน่อย
ครับ
ค้นหาได้ใน YouTube เลยนะครับนิสัยรวยเป็นยังไงครับ
ครับ ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับชื่อเพลงนิสัยรวยนะครับวันนี้ที่มาถ่ายรายการพี่วูดดี้เนี่ย3 อาทิตย์เกือบ10 ล้านวิวแล้วครับขอบคุณนะครับ
เพลงนี้นะร้องกับก้อยด้วย
มีน้องก้อยด้วยครับ
ซึ่งน้องก้อยคือ
น้องก้อยก็คือเป็นเอาความจริงคือเป็นน้องที่ผมจีบอยู่ครับ
นี่แมนครับลูกผู้ชายครับเพื่อนผม
ทั้งคู่นี้ยังไม่กลับนะครับเพราะว่ามีอยู่เกมหนึ่งที่วูดดี้เนี่ยคิดไว้ว่าสองคนนี้จะต้องเล่นให้ได้5วิคิดให้ทัน
มา
มาเลยมาเลย
เกมนี้ไม่ยากเลยนะครับวูดดี้จะเป็นคนถามคำถามมันใกล้ไปใกล้ไปถอยออกนิดนึง วูดดี้จะเป็นคนถามคำถามเองนะครับและจะให้แจ็คกับนิกกี้เนี่ยตอบคำถามให้ทันภายใน5วินาทีเท่านั้นเมื่อตอบเสร็จให้กดปุ่มสีแดง ใครทำได้เยอะสุดจะเป็นคนชนะแค่นี้ง่ายๆเริ่มเลยนะครับถามแจ็คครับ3คำที่เอาไว้เรียกแฟน
คุณที่รักหันหนี คุณก็ชื่อเขาไงคุณ
ฮันนี้ ฮันนี้
ที่รักเฮ้ยฮันนี้คนหนึ่งขอจ่อยที
เฮ้ยอันนี้ใคร
อันนี้คนเก่า5 4
ไม่ได้แล้ว นิกกี้3คำที่พ่อแม่ชอบเรียก
ไอ้ย้อยไอ้เมลอไอ้หัวครก ไอ้แจ็คแอบมองคำถาม
บ้าไม่ได้มองเลย
กูเห็นมึงแอบมอง
ไม่ได้มอง
โกงเหรอ
มึงโกง
โกงต่อ
อยู่บนรถ
แจ็ค 3สิ่งที่เคยทำตอนอยู่บนรถ
นี่ไง
นี่รู้แล้วรู้คำถามแล้ว
กินข้าว แล้วก็คุยโทรศัพท์แล้วก็ พาหญิงมาขึ้นรถ
พาหญิงขึ้นมารถขึ้นรถแล้วมาทำอะไร
ผู้หญิงก็คือคุณคนเดียวเท่านั้นครับ
นิกกี้3สิ่งที่ไม่เคยทำตอนอยู่บนรถ
ว่ายน้ำชกมวยเตะบอลนี่
แจ็ค3เรื่องที่เคยโกหกแฟน
โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
ขโมยเงินนะครับแล้วก็ซื้อของเล่นแล้วก็ไปเที่ยวข้างนอก
นิกกี้3เรื่องที่อยากจะทำถ้าได้เป็นแฟนก้อย
หอมหัว พามา WOODY SHOW แล้วก็พี่วูดดี้เป็นพิธีกรงานแต่งงาน
แจ็ค3คำอุทานเวลาตกใจ
Holy เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยโอ้ my god โอ้โหสเปแฮม เหนื่อยมากมา
นิกกี้3สิ่งที่ทำก่อนเข้านอน
คุยโทรศัพท์ เช็ค YouTube ร้องเพลงที่ใส่รวย
แจ็ค3เรื่องที่เป็นความลับของนิกกี้
เป็นความลับของนิกกี้ก็คือนิกกี้ชอบคนอยู่หนึ่งคนแล้วนิกกี้เนี่ยเลิกบ้ากามแล้วแล้วก็อุ้ย ไปจัง
3เรื่องที่เป็นความลับของแจ็ค
ไอ้แจ็คกินเหล้าไม่ได้ แล้วก็ชอบถ่ายรายการ
ไปถามอีก
แจ็คได้4คะแนนนิกกี้ได้4วันนี้เสมอกันครับ
เอาละ
เป็นยังไงเกมนี้
โอ้มันมากเกมนี้ต้อง
ผมมันเสียวๆอ่ะเวลามันไวอ่ะ
สมองไวอะต้องไวอะสมองไวเลย
มันไวอ่ะพี่วูดดี้
เกมนี้ถึงบอกไงว่าเหมาะกับแจ็คและนิกกี้มากๆหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้มีโอกาสเชิญทั้งคู่มาร่วมรายการ Woody Show อีกขอบคุณแจ็คและนิกกี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มาสนุกกันต่อนะครับช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้ววันหยุดยาวเยอะมากมี plan ไปเที่ยวไหนกันหรือยังครับมียัง
ไปทะเลค่ะ
ไปทะเลนะครับดีมากครับล่าสุดวูดดี้ไปดำน้ำมาขอบอกเลยว่าทะเลไทยสวยมากและช่วงนี้ก็คือนาทีทองของคนไทยที่จะได้ไปชื่นชมความงามของประเทศไทยกันอย่างจุใจแต่ไปเที่ยวแล้วก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับยิ่งหน้าหนาวแบบนี้อย่าคิดว่าไม่มีแดดแดดแรงกว่าปกติอีกนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวภูเขาทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าชอบไปทะเลแบบวูดดี้ห้ามลืมทากันแดดเด็ดขาด BORA UV Athleticism ครับกันแดดเล่นน้ำ BORA สีแดงอยากให้คนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งปกป้องผิวจากแสงแดดที่มาทำร้ายผิวเรากันด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับ BORA ขอมอบ BORA UV Athleticism Skin Protect Milk SPF 50+ PA บวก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 กันแดดที่ติดทนกันน้ำได้นานถึง 80 นาทีให้ทุกคนในสตูดิโอ